เวลาที่เราไปโรงพยาบาลรัฐเราจะรู้สึกว่า ถึงเราไม่ได้ป่วยเราก็จะป่วยอ่ะเพราะว่าคนมันเยอะสวัสดีครับผมต๊ะธนวรรธน์นะครับตัวแทนบริษัท เอ ไอ เอ นะครับวันนี้ต๊ะก็จะมาพูดเรื่องของประกันสุขภาพครับประกันสุขภาพดียังไงนะครับประกันสุขภาพชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเกี่ยวกับสุขภาพถูกไหมครับเพราะฉะนั้นผลประโยชน์ของประกันสุขภาพก็คือเรื่องของการรักษานั่นแหละครับเพียงแต่ณปัจจุบันนะครับหากเราไม่ได้ทำประกันสุขภาพไว้ส่วนใหญ่ก็จะมีสิทธิ์อยู่สองสิทธิ์หลักๆที่เราจะได้เจอก็คือเรื่องของสิทธิ์บัตรทองสามสิบบาทถูกไหมครับค่ารักษาที่เรียกว่าฟรีแล้วกันนะครับก็คือรักษาโดยโรงพยาบาลรัฐบาลถูกไหมครับอีกหนึ่งสิทธิ์การรักษาก็เป็นเรื่องของสิทธิประกันสังคมถูกไหมครับที่จะมีส่วนของในเรื่องของทั้งทั้งโรงพยาบาลของรัฐและก็เป็นโรงพยาบาลเอกชนแต่ก็นั่นแหละครับด้วยความที่มันเป็นอะไรที่ติดตัวเรามา หมายความว่าคนที่ไม่ได้ทำงาน ไม่ได้เป็นไม่ได้ทำงานที่มีสิทธิ์ประกันสังคมก็จะได้ใช้สิทธิ์แบบสามสิบบาทถูกไหมครับส่วนคนที่มีสิทธิ์ประกันสังคมก็ใช้สิทธิ์ประกันสังคมในการรักษานะครับ หรือมีสิทธิ์แต่ไม่ใช้เลือกที่จะเข้าโรงพยาบาลเอกชนแล้วก็เสียเงินเองถูกไหมครับ เราจะทำประกันสุขภาพไปเพื่ออะไรในเมื่อเราก็มีบัตรสามสิบเรามีประกันสังคมถูกไหมครับแต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับโดยเฉพาะบัตรสามสิบเราจะเห็นได้ว่าสิ่งที่เราเจอก็ต้องพูดถึงเรื่องของการรอคิวถูกไหมครับโรงพยาบาลรัฐคิวเยอะนะครับ ไม่ใช่ว่าโรงพยาบาลรัฐรักษาไม่ดีนะครับเพียงแต่อย่างที่บอกครับว่าหนึ่งส่วน ในเรื่องของ คนที่ใช้บริการจำนวนมากถูกไหมครับสมมุติว่าโรงพยาบาลรัฐมีหมอหนึ่งร้อยคนมีพยาบาล หนึ่งพัน คน แต่ต้องรักษาคนเป็นจำนวนหมื่นคนแสนคนถูกไหมครับแต่ในขณะที่โรงพยาบาลเอกชนอาจจะมีหมออยู่ประมาณห้าสิบคนอันนี้ยกตัวอย่างนะครับมีหมออยู่ห้าสิบคนพยาบาลอยู่ประมาณ ห้าร้อยคน หรือ สามร้อยคนอ่าแต่ คนรักษาก็ น้อยกว่าโรงพยาบาลรัฐเป็นสิบเท่าถูกไหมครับเพราะฉะนั้นในการที่เรารักษาโรงพยาบาลเอกชนเนี่ย เราจะเห็นได้ว่านอกจากเรื่องของจำนวนคนที่เข้ารับบริการนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของ ยังมีเรื่องของการบริการเราต้องยอมรับครับว่าการบริการของโรงพยาบาลเอกชนก็ค่อนข้างต่างกับโรงพยาบาลรัฐค่อนข้างมากถูกไหมครับไหนจะเป็นในเรื่องของ ยาที่เราใช้นะครับเราก็ต้องยอมรับนะครับว่า ในการที่เราซื้อประกันสุขภาพ เพื่อรักษาในโรงพยาบาลเอกชนยาที่เราได้รับก็เป็นยาที่ต้องบอกว่าแตกต่างถูกไหมครับทีนี้ครับ การที่เราทำประกันสุขภาพเนี่ย เวลาที่เราทำประกันสุขภาพ แล้วเราอยากรักษาโรงพยาบาลเอกชนที่มีการบริการที่ดีอ่ามีการบริการที่ดีมีเราไม่ต้องรอคิวนาน บรรยากาศไม่รู้สึกป่วยถูกไหมครับเวลาที่เราไปโรงพยาบาลรัฐเราจะรู้สึกว่า ถึงเราไม่ได้ป่วยเราก็จะป่วยอ่ะเพราะว่าคนมันเยอะ อากาศอะไรหลายๆอย่าง แต่ถ้าไปโรงพยาบาลเอกชนมีการต้อนรับบางที ยกตัวอย่างโรงพยาบาลเอกชนใหญ่ๆเราจะเห็นได้ว่าเรารู้สึกว่าไปเหมือนไปเดินห้างเลยถูกไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของห้องพิเศษใช่ไหมครับที่เรารู้สึกว่าเอ้ยมันเหมือนมันไม่ได้ต่างอะไรกับโรงแรมหรือห้างเลยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นครับเราก็อยากได้รับการรักษา การบริการที่ดีถูกไหมครับเพราะฉะนั้นครับ ประกันสุขภาพก็เป็นทางเลือกของ คนที่อยากได้สิทธิ์ ในการรักษาที่ดีนะครับทีนี้ครับ แล้วประกันสุขภาพทำไมถึงจำเป็นต้องทำครับ อย่างนี้ครับสมมุติว่าเราจ่ายเบี้ย ประกันสุขภาพอย่างเหมาจ่ายนะครับสมมติว่าผมเนี่ยอายุประมาณสามสิบห้า ค่าเบี้ยอาจจะอยู่ประมาณ สองหมื่นแปดพัน อ่าค่ารักษามีค่ารักษาประมาณห้าล้านอ่ะสมมตินะครับ ค่ารักษาห้าล้านนั่นหมายความว่ายังไงครับ วันนี้ครับถ้าเกิดเจ็บป่วย อ่าเข้าโรงพยาบาล การที่เราเหมาจ่ายห้าล้านนั่นหมายความว่าเฮ้ยเรามีเราถือเงินห้าล้านเข้าไปรักษาในโรงพยาบาลเรารู้สึกเป็นยังไงครับรู้สึกปลอดภัยถูกไหมครับ ห้าล้านบางแต่ต้องยอมรับนะปัจจุบันก็มีบางโรคที่รักษาแล้วเกินห้าล้านยังมีถูกไหมครับทุกวันนี้เราจะเห็นว่ามีโรคร้ายแรงหลายๆโรคที่บางทีการรักษาเนี่ยค่อนข้างจะราคาสูง รุนแบบแรงมากจนถึงแบบสิบกว่าล้านเลยก็มีถูกไหมครับทีนี้ครับ ในแบบประกันของยกตัวอย่างของ เอ เอ นะครับ Health Happy ห้าล้านเมื่อเจอโรคร้ายแรงครับ ผู้ที่ถือประกันสุขภาพนะครับสามารถที่จะ บริษัท เอ เอ นะครับเพิ่มวงเงินให้เป็นสองเท่าเท่ากับสิบล้านเลยนะครับในกรณีที่เป็นโรคร้ายแรงเพราะฉะนั้นครับเราจ่ายเบี้ยเพียง สองหมื่น กว่าบาทหรือ สามหมื่น สี่หมื่น แล้วแต่นะครับแต่ในกรณีที่เราเข้าโรงพยาบาลเอกชนที่มีบริการดีๆแบบนี้นะครับ เราเท่ากับว่าเราถือความอุ่นใจอะครับห้าล้านเราเดินเข้าไปด้วยความมั่นใจห้าล้านเนี่ยเฮ้ย ถ้าโชคไม่ร้ายจริงๆอ่ะก็คงไม่น่าจะเกินถูกไหมครับแต่เพียงแต่ว่าอย่างนี้ครับ เวลาที่เรารักษาเนี่ยคุณหมอเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลรัฐหรือโรงพยาบาลเอกชนใช่ไหมครับ เราสามารถคุยกันได้เวลาที่เรารักษาเนี่ยเฮ้ยค่ารักษาเราณปัจจุบันเนี่ยถึงเท่าไหร่แล้วการที่เรามีค่ารักษาห้าล้านถ้าเป็นโรคร้ายแรงสิบล้านเราจะอยู่ในโรงพยาบาลเอกชนนั้นได้นานแค่ไหน อย่างน้อยๆเรามีห้าล้านเราอุ่นใจ ระดับหนึ่งเรียกว่าอุ่นใจค่อนข้างมากเลยทีเดียวถูกไหมครับ แต่ถ้าเราไม่ได้ถือประกันสุขภาพเอาไว้เราถือเงินสดนะครับ ถามจริงๆว่าคนเราจะมีเงินสดถือเข้าไปในโรงพยาบาลนะมากแค่ไหนกันเชียวถูกไหมครับเพราะฉะนั้นนะครับคนที่มั่งคั่งหรือคนที่วางแผนได้ดีเขาจะซื้อประกันสุขภาพไว้เพื่อรองรับความเสี่ยงตรงนี้แหละครับที่เขาไม่สามารถควบคุมได้ถูกไหมครับโรคร้ายแรงเจ็บป่วยต่างๆแม้กระทั่งโควิดมันเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้เพราะฉะนั้น คนที่เขาวางแผนการเงินที่ดีเขาจะซื้อประกันสุขภาพเอาไว้เพื่อ ป้องกัน ความเสี่ยงจากสิ่งที่เขาไม่สามารถควบคุมได้ถูกไหมครับไม่มีใครควบคุมโรคได้เราบอกว่าเราดูแลสุขภาพออกกำลังกายกินอาหารดีๆถามว่าทุกวันนี้ คนลักษณะคนที่ออกกำลังกายดูแลสุขภาพอย่างดีเป็นโรคร้ายแรงมีไหมครับมีให้เห็นมีให้เห็นไม่น้อยนะครับถูกไหมครับเพราะฉะนั้นครับ ประกันสุขภาพ หรือประกันชีวิตผมอยากบอกกับทุกคนว่าการทำประกันไม่ได้ทำไว้เพื่อให้เราสร้างผลตอบแทนที่มันสูง หรือการลงทุนที่เรียกว่าเยี่ยมยอดเยี่ยมเราใช้คำนั้นไม่ได้ครับประกันชีวิตหรือประกันสุขภาพมีไว้เพื่อโอนย้ายความเสี่ยงที่เราไม่สามารถควบคุมได้ อย่าลืมนะครับค่ารักษาห้าล้านสิบล้านถ้าเราไม่ซื้อประกันสุขภาพเอาไว้เราต้องควักเงินจ่ายเองนะครับ เพราะฉะนั้นครับประกันสุขภาพเป็นเครื่องมือในการบริหารครับบริหารจัดการความเสี่ยง ให้กับผู้ที่วางแผนการเงินได้อย่างยอดเยี่ยม การมีประกันสุขภาพไว้ อุ่นใจแน่ๆครับและที่สำคัญนะครับการที่เราซื้อประกันสุขภาพและยิ่งซื้อจากตัวแทนนะครับ ตัวแทนจะช่วยบริการดูแลเราในระดับขั้นตอนเริ่มต้นก่อนที่เราจะพบแพทย์เวลาที่เราถือประกันสุขภาพแล้วเราเจ็บป่วยโทรหาตัวแทนเลยครับ ตัวแทนทุกคนนะครับยินดีบริการอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้น ไม่ต้องเกรงใจตัวแทนครับตัวแทนของท่านทุกคนมีแต่คนอยากบริการเพราะฉะนั้นเจ็บป่วยครับรีบโทรหาตัวแทนเลยตัวแทนพร้อมบริการโดยเฉพาะผมครับต๊ะธนวรรธน์วันนี้นะครับตะก็อยากขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาฟังยังไงก็ฝากติดตามช่องของตาด้วยนะครับ Thanawat Life นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ